มันไม่โตเลยครับ ดูครับเห็นความต่างชัดเลยครับต้นนี้กับต้นนู้น อายุเท่ากันนะครับปลูกพร้อมกันนะครับ ผมว่าถ้าผมขุด รูน้ำ หรือร่องระบายน้ำไว้ตั้งแต่แรกมันน่าจะโตกว่านี้นะครับ ดูครับรากยางมันมหาศาลเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมขอบคุณและดีใจมากๆนะครับที่เพื่อนๆดูวิดีโอนี้อยู่ วันนี้ ผมจะมาคุยกันเรื่อง การปลูกทุเรียนใกล้สวนยางนะครับ ว่ามันมี ผลดีหรือผลเสีย อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับทุเรียนสองแถวนี้อายุเท่ากันนะครับ แถวนี้กับแถวนี้ครับ อายุสามปีเท่าๆกันนะครับดูแถวนู้นครับมันอยู่ใกล้สวนยางครับ แถวนี้ห่างๆจากสวนยางครับ ผมจะจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าทำไมมันถึงไม่โต แตกต่างกันลิบลับเลยครับ ถ้าเปรียบกับการขี่รถก็เพื่อนก็ไปถึงเชียงใหม่แล้วมันยังอยู่เบตงอยู่เลยครับ นี่ครับ มาดูครับ รากยางทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ดูรากยางครับ ไปถึงนู่นเลยนะครับ ไม่ใช่มันใกล้ๆนะครับ ผมพลาดตรงที่ว่าตอนแรกที่ผมปลูกผมไม่ได้ขุดร่องร่องไว้ครับดูครับนี่ผมเพิ่งขุดนะครับ ผมว่ามันโตไม่ทันแล้วมันไม่ไหวแล้ว ยางก็ คลุมมันนะครับ รากมันเยอะมากๆเลยครับ เป็นไปได้อย่าปลูกนะครับใกล้สวนยาง หรือไม่ก็ต้องหาวิธีแก้ไขก่อนจะปลูกนะครับ เช่นขุดร่องหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ เท่าที่ทำเท่าที่เราทำได้ครับ สวนยางเป็นของคนอื่นนะครับไม่ใช่สวนผมครับ รากมันจะไปถึงนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูครับ อันนี้คือตอต้นมังคุดนะครับไม่ใช่ว่าตอยางหรือตออะไร เมื่อก่อนผมมีมังคุดอยู่ตรงนี้ แต่แถวนี้ผมก็โค่นแล้วก็ขุดตอยางตอมังคุดขึ้นมาด้วย นี่ครับ มาดูรากยางนะครับ นี่ครับมาถึงนี่เลยนะครับมีรากยางนะครับนี่ นี่ดู พ้นแถวมาอีกนะครับ มันไม่โตเลยครับ ดูครับเห็นความต่างชัดเลยครับต้นนี้กับต้นนู้น อายุเท่ากันนะครับปลูกพร้อมกันนะครับ เป็นเพราะรากยางล้วนๆเลยครับไม่มี อย่างอื่นเลยครับบำรุงเหมือนกันครับรดน้ำก็รดเหมือนกันครับ นี่ครับดูดิมันมาถึงระหว่างแถวนี้เลยนะครับรากยาง รากยางนั้นครับนี่ เป็นสิบเมตรนะครับ จากประมาณด้วยสายตานะครับ สิบกว่าครับพอพอร่องทุเรียนผมปลูกเจ็ดแปดเมตรนะครับ สิบห้าสิบหกเมตรนะเผลอๆถึงต้นทุเรียนต้นนี้เลยนะครับ เผลอๆมาถึงอีกแถวเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับกับสวนยางนี่มันทำให้เราเสียหายครับ นี่ครับ รากยาง ดูมันมาไกลมากๆเลยครับ ผมว่าถ้าผมขุด รูน้ำ หรือร่องระบายน้ำไว้ตั้งแต่แรกมันน่าจะโตกว่านี้นะครับ ดูครับรากยางมันมหาศาลเลยนะครับ ไม่ใช่น้อยๆครับ กลายเป็นทุเรียนเราไม่โตครับ ไล่ไม่ทันแถวอื่น ผมก็คิดช้าไปด้วยแหละครับ เราไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับแรกๆเราไม่รู้ว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ยิ่งยิ่งไปปลูกในร่องยางหมดสิทธิ์เลยครับ ทุเรียนปลูกสิบปีก็ไม่ได้กินครับ เสียเวลาทิ้งเฉยๆครับ เนี่ยครับปัญหา ของการปลูกทุเรียน ใกล้ต้นยาง มีแต่ความสูญเสียครับไม่มีข้อดีเลยครับมีแต่ข้อเสีย ต้นทุเรียนเราโตไม่ทันเพื่อนเสียหายเลย ดูเพื่อนก็ไปกันไกลเลยนะครับดูแถบหย่อมนู้นครับ กับแถวนี้ แตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยนะครับ ผมเพิ่งเอาแมคโครคันเล็กมาปรับที่นะครับ ผมก็เลยขุดไปเลย อนาคตผมอาจจะเดินระบบน้ำนะครับ ผมก็เลยต้องมาปรับพื้นที่ให้มัน สะดวกต่อการเดินระบบน้ำและและการ ขนทุเรียนขนผลผลิตในอนาคตนะครับ ไม่นั้นรถมันเข้ามาไม่ได้ครับผมก็เลยต้องขุดต้องปรับครับ บางต้นผมอาจจะขุดเฉียดต้นทุเรียนไปเลยนะครับแต่ผมไม่ได้ขุดที่โคนต้นมันเยอะเกินไปครับ ผมผมจะขุดระหว่างมันนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปของผมจนจบ ถ้าเพื่อนๆมี ข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับขอบคุณครับ